คุณฟ้าคะ คุณฟ้าน่าจะเอาเวลาไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ใช้เครื่องสำอางดีๆนะคะ จะได้เหมาะสมกับตำแหน่งเมียเจ้าของบริษัทดาวรุ่งพุ่งแรงไงคะ
แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าเรายังต้องผ่อนบ้านหลังนี้อีกตั้งหลายปีอะ
ตอนนี้พวกเจ้าหนี้มันมาตามที่บ้านฉัน แล้วมันขู่ว่ามันจะฆ่าฉันน่ะ
เป็นไงฟาง บ้านใหม่กันสวยปะล่ะ
โอ้โหนัทก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะนี่ก็ยังตกแต่งไม่เสร็จนะเหลือตั้งหลายส่วนเลยอ่ะ อย่างโซฟาตัวเนี้ยนี่เพิ่งมาส่งเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยไม่ได้แกะใช้เลยเนี่ย
เฮ้ย แบบนี้พวกฉันก็อดนั่งอะดิ
กัน แล้วแกซื้อบ้านหลังนี้เท่าไหร่อ่ะ บอกได้ปะ
โอ้โหมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก สิบล้านเอง
สิบล้าน
เราสองคนเนี่ยช่วยกันเก็บเงินทั้งชาติยังซื้อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังไงก็ต้องขอบใจแกมากนะเว้ยกันที่คอยช่วยเหลือฉันเพื่อนรัก
เออไม่มีปัญหาหรอก
น้ำค่ะ
เอ้าพี่รัก ยกมาเองทำไมอ่ะทำไมไม่ให้คนใช้ยกมา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่นี้เอง
คุณฟ้าคะ คุณฟ้าน่าจะเอาเวลาไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ใช้เครื่องสำอางดีๆนะคะ จะได้เหมาะสมกับตำแหน่งเมียเจ้าของบริษัทดาวรุ่งพุ่งแรงไงคะ
ค่ะน้ำค่ะ งั้นเดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวฟ้าขอตัวไปดูอาหารก่อน
จ้ะ
นี่กัน แกไม่พาฉันกับนัทไปกินข้าวที่โรงแรมห้าดาวอ่ะ คุณพาเขาจะได้ไม่เหนื่อยไง
อืมก็ดีนะงั้นเดี๋ยวฉันไปคุยกับฟ้าก่อนพอแกรอแป๊บแล้วกันนะ
นี่ แกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าแกให้กันมันช่วยเรื่องอะไรอะ
ก็เรื่องเงินนะดิ ไอ้กันมันหน้าใหญ่ตายแกก็รู้ แค่เอ่ยปากนิดเดียวนะ มันก็ให้แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกนะนานๆผมจะเลี้ยงเพื่อนสักทีนะ
แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าเรายังต้องผ่อนบ้านหลังนี้อีกตั้งหลายปีอะ
อะไรกันเนี่ยฟ้า ก็อีกแค่ไปกินข้าวมื้อเดียวเนี่ยบ่นอยู่นั่นแหละบ่นไม่หยุดเลยเนี่ย
ขอโทษค่ะ
น่าเบื่อจริงๆเลยกลับมาเหนื่อยๆชวนคุยแต่เรื่องไร้สาระ ว่าไงฟาง อะไรนะ เอ้า ฟาง เป็นไรเนี่ยร้องไห้ทำไมอ่ะ
การแกช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันไม่มีใครแล้วอ่ะมีแค่แกที่จะช่วยฉันได้อ่ะ
ไหนเล่าให้ฟังซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือฉันไปค้ำประกันให้เพื่อนคนหนึ่งอ่ะแล้วมันหนีไม่ยอมจ่ายอ่ะ ตอนนี้พวกเจ้าหนี้มันมาตามที่บ้านฉันแล้วมันขู่ว่ามันจะฆ่าฉันอ่ะช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
แล้วจะให้ฉันช่วยยังไงอ่ะ
ฉันขอยืมเงินแกหน่อยได้ไหมอ่ะฉันจะได้เอาไปจ่ายให้พวกเจ้าหนี้พวกมันจะได้เลิกตามฉันสักทีอ่ะ
ได้ดิ เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งล้านอ่ะ
อะอะไรนะ
<laughs> ฉันรู้ว่าเงินมันเยอะไม่มีใครเขากล้าให้ยืมหรอก ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวฉันจะยอมรับตามชะตากรรมเองก็แล้วกัน <laughs>
อะไรนะคะ นี่คุณจะให้ฟางยืมเงินหนึ่งล้านเหรอคะ
ก็เพื่อนเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือทั้งคนน่ะใช่ผมนิ่งดูดายอยู่หรือไง
ก่อนหน้านี้ก็เป็นนัดเท่าไหร่นะคะสองล้านใช่ไหม
ตอนนั้นไอ้นัทมันก็เดือดร้อนไง
ตั้งแต่ฟางกับนัดกลับมาหาคุณเนี่ยก็มีแต่เรื่องเงินเข้ามา ฟ้าว่ามันแปลกๆนะคะ
ผมว่าคุณคิดเล็กคิดน้อยเกินไปแล้ว หรือเป็นเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนผมไม่ใช่เพื่อนคุณน่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ถ้าพวกเขาสองคนเดือดร้อนจริงๆอะฟ้าจะไม่ว่าอะไรเลย แต่ว่านี่มันไม่ใช่อ่ะ
มองโลกในแง่ร้ายเกินไปหรือเปล่าฟ้า ไม่รู้แหละผมจะช่วยเขาเพราะเงินที่ผมจะช่วยมันก็เป็นเงินที่ผมหามาได้ จริงๆผมจะเอาไปใช้หรือไปทำอะไรอ่ะผมไม่จำเป็นต้องมาบอกคุณเลยด้วยซ้ำนะ
ได้ค่ะ งั้นคุณก็ใช้เงินของคุณได้ตามสบายเลย ฟ้าจะไม่ยุ่งอีกแล้ว ดื่มน้ำให้ใจเย็นก่อนดีไหมคะ
ธุรกิจผมกำลังจะเจ๊ง ลูกค้ายกเลิกออเดอร์ทั้งหมด ยังจะไม่ให้ผมใจเย็นอีกเหรอ
งั้นคุณลองคุยกับเพื่อนๆที่ยืมเงินคุณไปดีไหมคะ อาจจะพอหมุนได้อยู่อะค่ะ
จริงด้วย
เออคุณคะ อย่าโทรบอกว่าทวงเงินนะคะ ให้โทรบอกว่าชวนมากินข้าวที่บ้านเราค่ะ
ว่าไงจ๊ะเพื่อน จะชวนเพื่อนมากิน lobster เหรอ ดีใจจังเลยเนาะนัดเนาะ
ไม่ใช่หรอก
ฮะ แล้วแกนัดพวกฉันมากินข้าวไม่ใช่เหรอ
ฟาง นัด ฉัน อยากให้พวกแกคืนเงินที่ยืมฉันไปหน่อยได้ไหม
เงินอะไร เงินที่ไหน
นั่นสิ ฉันไปยืมเงินแกตอนไหนวะ
ก็ ที่แกจะแต่งงานแล้วเอาเงินไปจัดงานแต่งไง ส่วนฟาง เจ้าหนี้เธอไงฟางที่มันจะตามมาฆ่าเธอน่ะจำไม่ได้เหรอ
การนี่ถ้าแกจะนัดมาคุยเพราะเรื่องแบบนี้อ่ะฉันไม่มีเวลาว่างมากพอหรอก ไปเถอะนัดกลับกันเถอะ
ธุรกิจฉันกำลังมีปัญหา ฉันต้องการเงิน พวกแกคืนเงินฉันมาเถอะนะ
มันธุรกิจของแกเว้ยไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน
อย่าเพิ่งไปสิวะ
อย่ามายุ่งกับคนอย่างกูพวกมึงเป็นพวกสามล้อถูกหวยใช้กันมือเติบเองเกี่ยวอะไรกับกูวะ ไปเถอะฟาง
ไอ้นัท ผมไม่เหลืออะไรแล้วฟ้า เพื่อนผมไม่ยอมคืนเงิน
พวกมันไม่ใช่เพื่อนค่ะ แต่เป็นปิงที่คอยเกาะดูดเลือดดูดเนื้อ พอเราหมดตัวมันก็ไป
ผมขอโทษนะ ที่ผมไม่เชื่อคุณนะ
ช่างมันเถอะค่ะ อย่างน้อยตอนนี้ก็ทำให้คุณได้รู้ทันพวกเขาแล้วนี่คะ
อะไรเนี่ยฟ้า
เงินออมของฟ้าเองค่ะ เอาไปใช้หนี้สิคะ แล้วเราสองคนมาเริ่มต้นใหม่กันนะ
ร้านดูเข้าที่เข้าทางแล้วนะ
<laughs> เป็นเพราะคุณค่ะกันที่ช่วยฟ้าหาลูกค้าออนไลน์ความสามารถของคุณอะทำให้ร้านเราดังได้ขนาดนี้
<laughs> นี่ มันก็เป็นเพราะคุณด้วยแหละ เงินก้อนนั้นของคุณน่ะ ทำให้เราได้ลืมตาอ้าปากอีกครั้งนะ ขอบคุณนะ ยังหอมอยู่เลยนะเนี่ย เชิญเลยครับลูกค้า
ไงกัน ไม่เจอตั้งนานเนี่ย ตกต่ำขนาดนี้เลยเหรอวะ
พวกแกมาที่นี่ทำไม กลับไปซะที่นี่ไม่ต้อนรับ
แหม ปากดีจังเลยนะ
กันคะอาหารเสร็จแล้วค่ะลูกค้าโทรมาตามแล้ว
โอ้โห อดีตคุณนายเจ้าของบริษัท ปัจจุบันมาขายข้าวแกงแล้ว
ถ้าเป็นคนโง่ก็จะคิดได้แค่นี้ละค่ะ
แกหมายความว่าอะไร
<laughs> ก็ไม่อยากจะคุยนะคะตอนนี้ร้านของเรามีอยู่แล้วสามสาขามีลูกมือช่วยทำอาหารเป็นสิบสิบคนเออแต่นี่ ฉันกับกันอะเราก็ซื้อบ้านหลังเดิมกลับคืนมาแล้วนะคะ ก็ลองคิดดูเอาละกันนะคะว่าพวกเราอะมีรายได้เท่าไหร่ต่อเดือน
ใครจะไปเชื่อวะ ร้านกระจอกกระจอกแบบนี้เนี่ยนะ
ก็แล้วแต่
มีอะไรฟ้า
พวกนั้นบอกว่าจะรอคุณนะ
มีอะไร
แหมกันแกก็พูดกับเพื่อนดีๆหน่อยสิเสียใจหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเพื่อน ได้ข่าวว่าแกเนี่ยซื้อบ้านคืนได้แล้วเหรอวะ ดีใจด้วยนะเว้ย
นี่กันที่ผ่านมาฉันขอโทษนะแกอย่าโกรธฉันเลยนะ
จะว่าไป ฉันก็ไม่ได้โกรธอะไรพวกแกแล้วแหละ
งั้นดีเลย อืมคืองี้คือฉันน่ะกำลังทำธุรกิจเครื่องสำอางก็เลยอยากจะชวนแกมาร่วมหุ้นน่ะนี่ลงทุนแค่นิดเดียวนะแต่รับรองรวยแน่
ส่วนฉันเนี่ยกำลังทำอสังหาริมทรัพย์อยากได้คนเก่งๆแบบแกมาลงหุ้นด้วย แกลงเงินมาดิว่าเพื่อน
คงไม่ได้อะ เพราะตอนนี้เมียฉันเป็นคนเก็บเงิน
อุ้ยตายแล้ว นี่แกเอาเงินไปฝากไว้ที่เมียแบบนั้นเนี่ยแกไม่กลัวมันโกงเหรอ
นั่นดิอย่างโง่ดิว่าเพื่อน
เมื่อก่อนฉันอาจจะโง่ ถึงได้โดนคนอย่างพวกแกหลอกเอาเงินไปไง แต่ตอนนี้ฉันฉลาดแล้ว เพราะฉันมีเมียที่ดีอย่างฟ้า ที่คอยเตือนสติฉัน แล้วทำให้ฉันกลับมาลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง แล้วแบบนี้ แกคิดว่าฉันควรจะเชื่อใคร ระหว่างเพื่อนที่หลอกเอาเงินฉันไปแล้วไม่คืน กับฟ้า ที่ไม่เคยทอดทิ้งฉันตอนฉันตกต่ำ
แหมกันแกก็พูดเกินไปเท่านั้นเนาะ
อืม
ใครมันจะกล้าทอดทิ้งเพื่อนเรา
เลิกตอแหลได้แล้วฟาง ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ฉันจะทนไม่ไหวแล้วเตะพวกแกสองคน ออกไป ไปสิ แล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะ ฉันไม่มีเพื่อนอย่างพวกแกเว้ยไอ้พวกเพื่อนนรก เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากเพื่อนที่ดีจะไม่ยืมเงินกันเด็ดขาดเพราะเงินมันคมยิ่งกว่ามีดสามารถตัดขาดได้ทุกอย่างเช่นกัน
ฉันกำลังทำธุรกิจเครื่องสำอางอ่ะก็เลยอยากจะชวนแกมาหุ้นกับฉันอ่ะนี่ลงทุนแค่นิดเดียวเน็ตเดียวอ่ะ
เริ่มมุกมา
นิดเดียว
นิดเดียวเองฉันต้องทำเขาเรียกว่าอะไรนะพอคุยว่า อะไร
คือ อุ้ยเหี้ย <laughs> ตกใจหมด
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เฉพาะอันนี้ใช่ไหม
ถ่ายรูป
ฆาตกรรม
แนวนอนเนี่ย ขอมาแล้ว กำลังเท่าที่นี่นี่แบบนี้นะโอเคไปไป
รุนแรงมากเลย
เอาเราเครียดไง
ไปนะเริ่มเริ่มตัวละครนะ
ได้
เอาดิ
อันนี้
ลูกเราเลย
เอ้าไม่นับให้มันไม่ถ่าย
พอไหมล่ะ
พร้อมไหม
เคนับให้มันหน่อยมันไม่ยอมถ่าย
พร้อมกล้อง
ห้าสี่สามสอง